ก้าวกระโดดสู่อนาคต iPhone 18 Pro พร้อมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ห้าจี ผ่านดาวเทียมโดยไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์เสริม แต่ที่น่าสนใจคือแผนนี้อาจทำให้เราไม่ต้องพึ่งพา Starlink อีกต่อไป ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลงโลกอย่างรวดเร็ว Apple กำลังเตรียมพร้อมเข้าสู่ยุคใหม่ของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต โดย The Information ได้เปิดเผยว่า iPhone รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก อย่างน้อยหนึ่งรุ่นจะสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ห้าจี ผ่านดาวเทียมได้อย่างเต็มรูปแบบ โดยไม่ต้องผ่านฮาร์ดแวร์เสริมอย่างจานดาวเทียม Starlink อีกต่อไป ซึ่ง MacRumors คาดการณ์ว่ารุ่นเหล่านี้อาจจะเป็น iPhone 18 Pro iPhone สิบแปด Pro Max และ iPhone จอพับได้รุ่นแรกของ Apple และทำไมเรื่องนี้สำคัญ ปัจจุบัน iPhone สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมได้แล้ว แต่ต้องใช้จานดาวเทียม Starlink เพื่อสร้างเครือข่าย Wi-Fi ซึ่งค่าบริการอยู่ที่ ห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนสำหรับ Data ห้าสิบ จี บี และ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนสำหรับแบบไม่จำกัด Data ทั้งนี้จานดาวเทียมแบบพกพา Starlink Mini มีราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐแผนของ Apple จึงมุ่งเน้นไปที่การทำให้ iPhone เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ห้าจี ผ่านดาวเทียมได้โดยตรง โดยไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์เสริม ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้ แต่ที่นี่คือจุดที่คนใช้บริการอาจมีความคิดเห็นต่างกัน การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมโดยตรงอาจทำให้บริการเช่า Starlink สูญเสียลูกค้า แต่ในทางกลับกับนั้นผู้ใช้ iPhone จะได้รับประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่นยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอุปกรณ์เสริมคุณคิดว่า Apple กำลังเดินหน้าสู่ทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ ชวนให้แสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย